ครับ สวัสดีครับ ผมโบชัยภูมินะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ช้างสำนักสงฆ์หนองยายเม้านะครับ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ ต้องขอบคุณก่อนนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ทักมาสอบถามผมทาง Facebook นะครับ ที่ว่าอยากรู้เกี่ยวกับหุ่นพยนต์ของหลวงปู่นะครับ ว่ามีพุทธคุณอย่างไรนะครับ ที่คำถามเจอบ่อยเนาะ ใช้งานยังไง พุทธคุณในด้านไหนนะครับ ขนาดไหนที่มี ความแรง กว่ากันนะครับ ขนาดไหนเพราะว่าหุ่นหลวงปู่มีหลายขนาดนะครับ แล้วก็ เลี้ยงบูชายังไงเข้าบ้านยังไงประมาณนั้นนะครับ ที่คำถามที่ผมเจอบ่อยนะ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่ทักเข้ามาสอบถามนะครับ ถึงแม้ผมจะออกจากวงการหุ่นมานานหลายปีนะครับ แต่ก็มีคำถามมาเรื่อยๆทุกปีทุกเดือนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ได้สอบถามหลายๆท่านนะครับ ก็มีคนแนะนำมาถ้าอยากรู้เกี่ยวกับหุ่นพยนต์ของหลวงปู่ช้างเนี่ยต้องทักหาผม หาข้อมูลสอบถามกับผม ผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่ไว้วางใจในตัวผมเนาะ สำหรับ นะครับเรื่องหุ่นนะครับ จะพูดการแนะนำที่ผมเจอคำถามบ่อยนะครับ เรื่องประสบการณ์เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่านะครับ เพราะว่ามันมันเยอะนะครับ พูดวันนี้ก็ไม่หมดนะครับ อ่าพูดวันนี้ก็ไม่หมดนะครับ แต่จะเอาแค่น้ำจิ้มแค่ ครั้งเดียวเรื่องเดียวก็พอ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยพูดตอนจบท้ายคลิปนะครับ อ่า หุ่นพยนต์ของหลวงปู่นะครับ ที่ผมเจอคำถามบ่อยก็คือหนึ่งนะครับคือ จะสร้างปีไหนนะครับจะสร้างปีไหนนะครับ แล้วก็สองก็คือหุ่นพยนต์ของหลวงปู่เนี่ย มันมีหลายขนาดเหลือเกินนะครับ ใครที่เคยได้ไปบูชาที่วัดกับท่านนะครับ ก็จะเห็นหลายขนาดนะครับ จะเริ่มต้นที่เล็กๆอย่างเงี้ย สามร้อยนะครับห้าร้อย หนึ่งพัน พันห้า สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่ง หมื่นห้า สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นนะครับ ก็จะมีตามลำดับแบบนั้นนะครับ แล้วก็การบูชา จุดธูปเข้าบ้านกี่ดอกถวายเลี้ยงยังไงนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ที่คำถามที่ผมเจอบ่อยเนาะ สำหรับข้อมูลที่ผมจะมาแบ่งปันนะครับ ให้ความรู้กันแนะนำกับเป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ไปในตัวนะครับ ก็จะ เป็นข้อมูลนะครับที่ผมได้สอบถามด้วยตัวผมเองจากหลวงปู่นะครับ ผมเป็นคนขี้สงสัยนะครับ แล้วผมต้องรู้จริงต้องถามนะครับ หลวงปู่ก็ ท่านเป็นท่านมีความเมตตามากนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมด่าผมคิดว่าด่าผมแรกแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะมีการรำคาญนั่นแหละเพราะว่าผมเป็นคนถามบ่อยถามเยอะนะครับ เพราะว่าเราต้องรู้จริงนะครับ เราเราต้องหาข้อมูลจริงๆแบบว่า จะมีโทษหรือเปล่าเราก็ต้องถามถามถามให้ถามท่านให้หมดนะครับ สไตล์ของผมเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วก็การคุยการคุยของผมตอนนี้คือผมจะไม่มีการตัดคลิปนะครับ ผมจะอ่า ทำคลิปเสร็จผมลงเลยนะครับผมลงเลย เป็นการพูดสบายๆสไตล์ของผมแล้วกันนะครับเป็นสไตล์ของผมพูดง่ายๆเหมือนเราเหมือนพี่น้องคุยกันอยู่ด้วยกันต่อหน้านะครับ อ่า อ่าสำหรับ มามาพูดเลยกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ หุ่นพยนต์ของหลวงปู่นะครับเริ่มสร้างตั้งแต่ตอนไหน อันเนี้ยผมไม่ได้ถามหลวงปู่นะแต่ผมเคยถามลูกศิษย์รุ่นใหญ่ๆรุ่นเก่าๆรุ่นพ่อรุ่นลุงเราเงี้ย ท่านบอกว่าหลวงปู่ทำมานานแล้วนะครับทำมานานมากนะครับน่าจะเป็นยุคปีสาม สามเลยนะครับสาม สองพันห้าร้อยสามสิบ สามเจ็ด สามแปดประมาณนั้นหรือสามสองนี่แหละประมาณนั้นนะครับ แต่ในยุคนั้นนะคือยังไม่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับยังไม่มีใครรู้ว่าท่าน เชี่ยวชาญ เรื่องหุ่นนะครับ เพราะว่า เพราะว่าท่านเป็นพระบ้านนอกแล้วกันนะครับเป็นพระบ้านๆธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ถ้า ใครที่ไปทำบุญกับหลวงปู่ที่วัดนะครับหลวงปู่จะให้เป็นหุ่นพยนต์เหมือนว่าเป็นของแทนคุณเป็นน้ำใจที่มาทำบุญให้ญาติโยมไปนะครับหรือแม้กระทั่งหลวงปู่ถูกนิมนต์ ไปทำพิธีต่างๆนะครับ ไปทำพิธีต่างๆหรือว่าไปนิมนต์ไป งานต่างๆเนี่ยหลวงปู่จะเอาหุ่นพยนต์ใส่ย่ามไปด้วยนะครับ จะท่านจะเอาติดกระเป๋าติดติดย่ามท่านไปนะครับใครทำบุญท่านท่านก็แจกท่านก็แจกให้นะครับในสมัยนั้นนะครับตามเรื่องเล่านะครับ ตามที่ผมได้รับฟังมานะครับนี่คือข้อมูลที่ได้รับฟังมาเนาะ อ่าและหลวงปู่เนี่ยอ่าขอขอขอพูดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับหลวงปู่เนี่ยถ้าถ้า อ่า ท่านอยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลังของหลายๆวัดนะครับที่ถูกนิมนต์ไป ปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยเนี่ย หลายวัดนะครับหลายวัดมากนะครับในโซนโคราชเนี่ยจะเป็นท่านนิมนต์ถูกนิมนต์ไป อยู่เบื้องหลังในการปลุกเสกวัตถุมงคลหลายๆอย่างนะครับแต่ถ้าใครที่ว่า ส่วนมากคนจะรู้ถ้าหลวงปู่ช้างเนี่ยก็ต้องเรื่องหุ่นพยนต์หุ่นพยนต์นะครับ เป็นหุ่นพยนต์ที่เป็นวิชาเอกของท่านที่ส่วนมากที่คนจะรู้เนาะ แต่หารู้ไม่ว่านะครับหารู้ไม่ว่าหลวงปู่เชี่ยวชาญในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมมากนะครับแล้วก็ถอนขุนคุณไสยเนี่ย ชะงักนักนะครับถ้าลูกศิษย์ลูกหายุคเก่าอาจจะรู้ดีนะครับหรือว่าใครที่เคยไปถอนคุณไสยกับท่านเนี่ย จะรู้ว่า อืม ท่านไม่ธรรมดานะครับ อ่ะมาพูดเรื่องมามาพูดเรื่องหุ่นกันนะครับ อ่าคำถามเรื่องหุ่นนะครับเรื่องถามเรื่องหุ่นเนี่ย หลวงปู่สร้างมาตั้งแต่ปีสาม สาม สามต้นต้นสามปลายนะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันมันก็นานข้อมูลมันนานแล้วเนาะ น่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่ปีสามสองหรือปีสามเจ็ด สามแปดนะครับคือคือคือท่านจะทำมาเรื่อยๆนะครับคือท่านจะทำไม่เยอะเมื่อก่อนลูกศิษย์ลูกหาชาวต่างชาติก็ยังไม่เข้า ลูกศิษย์ลูกหาทางคนไทยทางศูนย์พระเครื่องก็ยังไม่เข้านะครับ ท่านจะทำไม่เยอะหรอกครับท่านจะทำ หลวงปู่จะทำแบบว่า เป็นเป็นพระบ้านๆแล้วกันเนาะเหมือนเหมือนพระเกจิยุคเก่าๆนะครับ จนถึงท่านมรณภาพก่อนที่ท่านจะจะมรณภาพเนี่ยจำนวนการจัดสร้างอ่ะไม่มีแน่นอนหรอกครับผมขอพูดแบบนี้เลยจำนวนการจัดสร้างไม่มีจำนวนแน่นอนหรอกแล้วก็ไม่มีภาพภาพพิธีการปลุกเสกมีวิดีโอวิดีโอถ่ายหรอกครับเพราะว่า ทำแบบบ้านๆนะลูกศิษย์ลูกหาพอหมดก็ทำพอหมดก็ทำอย่างเงี้ย ส่วนมากคนก็ไม่รู้นะครับก็จะแบบว่าเอ้ยไม่มีภาพชัดเจนไม่มีการปลุกเสกอย่างเงี้ยก็จะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ หุ่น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 ของหลวงปู่นะครับ ถ้ายุคแรกๆเนี่ย จะไม่มีการ ทาสีที่ตัวหุ่นนะครับ จะไม่มีการทาสีที่ตัวหุ่นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นเป็นเป็นเนื้อดินแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ยุคต้นๆที่ท่านทำจริงๆก็จะเป็น แบบนี้นะครับอันนี้คือ ตัวหุ่นเนี่ยไม่ได้ทา ไม่ได้ทาสีนะครับไม่ได้ทาสีแล้วก็ปั้นยังไม่สวยงามนะครับเนี่ย ถ้ายุค อันนี้ก็ถือว่ายุคเป็นยุคยุคยุคแรกๆนะครับปั้นยังไม่สวยงามนะครับแล้วก็พันเชือกตัวตัวหุ่นเนี่ยยังไม่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือยุคต้นๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าแรกๆจริงๆอ่ะ ตัวหุ่นอ่ะจะพันด้ายสายสิญจน์นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับในโลกโซเชียลไม่ค่อยเห็นใน Google ค้นหาไม่ค่อยมีหรอกครับ ส่วนมากหุ่นรุ่นแบบนี้จะอยู่กับชาวบ้านนะครับชาวบ้านมากกว่านะครับ ใครที่มีหุ่นของท่านเนี่ยส่วนมากไปไปขอเช่าบูชาเขาไม่แบ่งนะครับ เขาเก็บไว้บ้านบูชาไว้ที่บ้านนะครับหุ่นรุ่นนี้นะทุกทุกหุ่นนะครับแต่มันเป็นยุคเก่าๆเนาะ เนี่ย ยุคเก่ามีหาหาไม่ค่อยได้นะครับ ขยับมาการปั้นก็จะปั้นทรงแบบนี้ อ่าก็เริ่มเริ่มตามการพัฒนานะครับการพัฒนามาก็ยังไม่สวยงามเท่าไหร่ แต่ว่าเริ่มลงตัวเป็นเริ่มเป็นตัวเล็กตัวเล็กลงแต่ว่าการปั้นยังไม่สวยนะครับ ก็ขยับมาแบบนี้แบบนี้ก็ เป็นยุคปีประมาณปีสี่แปดนะครับที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาชาวไทยเราเริ่มรู้จักหุ่นพยนต์ของหลวงปู่ช้างกันนะครับ แต่ชาวต่างชาติเข้าก่อนนะ อ่าลูกศิษย์ลูกหาต่างชาติเนี่ยรู้จักหลวงปู่ก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับเกี่ยวกับหุ่นพยนต์เนี่ย อันนี้คนไทยเริ่มรู้จักแล้วเริ่มลงในหนังสือแล้วรุ่นเนี้ยอ่า นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยพอถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นหุ่นที่ลงตัวสวยงามแล้วนะครับปั้นสวยงามแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ที่ทำให้ เรารู้จักกันเยอะขึ้นนะครับที่เป็นมาตรฐานนะครับเป็นการปั้นหุ่น ที่ลงตัวสวยงามหมดแล้วนะครับนี่ แต่เป็นการปั้นมือหมดนะครับไม่มีเครื่องปั๊มนะครับสำหรับหุ่นพยนต์ของหลวงปู่เนาะ อ่ะ สำหรับเริ่มต้นหุ่นหลวงปู่ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านทำมานานนะครับ คำถามต่อไปที่ผมเจอบ่อยนะครับคำถามบ่อยก็คือว่าหุ่นพยนต์ของหลวงปู่เนี่ย ขนาดไหนที่มี ที่แรงกว่ากันประมาณนั้นครับขนาดไหนที่แรงกว่ากันนะครับ ผมเคยถามหลวงปู่ด้วยตัวผมเองนะครับว่าหลวงปู่ครับหุ่นหลวงปู่มีเยอะเหลือเกินทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ขนาดไหนที่ว่าเป็นขนาดที่แรงนะครับผมอยากได้ผมอยากได้แรงๆผมบอกผมถามหลวงปู่แบบนี้นะ หลวงปู่เนี่ยท่านบอกผมว่า เท่ากันแรงเท่ากัน อ่า ฟังไม่ผิดนะครับแรงเท่ากันนะครับ ต่างกันแค่ที่ขนาดเฉยๆนี่คือหลวงปู่บอกผมนะแรงเท่ากันต่างกันแค่ที่ขนาดเฉยๆองค์เล็กๆเนี่ยองค์เล็กๆเนี่ยองค์องค์ห้อยคอสามร้อยอย่างเงี้ย หลวงปู่ท่านบอกว่ามันพกง่ายใส่กระเป๋าห้อยคอใส่กระเป๋าเสื้อใส่กระเป๋าสะพายเดินทาง สะดวกนะครับส่วนองค์ใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากจะอยู่กับกับ ทางสำนักงานนะครับร้านค้าขายของนะครับเขาจะจะเขาจะอยากได้ ใหญ่ๆไปตั้งบูชาแบบนั้นนะครับ อ่าโดยที่เริ่มต้นองค์ใหญ่ก็จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาชาวต่างชาตินะครับที่อยากได้นะครับ แต่หลวงปู่จะทำแต่องค์เล็กๆแบบนี้มาก่อนนะครับ อ่าก็คือเรื่องนี้เคลียร์นะครับพุทธคุณเท่ากันนะครับ อ่าแล้วก็วิธีการนำเข้าบ้านนะครับ การนำเข้าบ้านเนี่ย หลวงปู่ให้จุดธูปบอกเจ้าที่ พระภูมิเจ้าที่นะครับห้าดอกนะครับ บอกกล่าวนะครับ วัตถุประสงค์เรานะครับที่นำพระหุ่นเข้าบ้านเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์อะไรคุ้มครองคนในบ้านนะครับ เฝ้าทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองช่วยลูกใครค้าขายก็บอกให้ช่วยให้มาทำมาค้าขายนะครับ ช่วยค้าขายนะครับประมาณนั้นนะครับ ว่าผมถามหลวงปู่ หลวงปู่ก็ตอบแบบนี้นะครับ หลวงปู่ครับหุ่นพยนต์หลวงปู่ทำอะไรได้บ้างผมถามแบบนี้เลยนะ ผมถามท่านแบบนี้เลยหลวงปู่ท่านบอกว่าทำได้ทุกอย่างแล้วจะจะจะอธิษฐานขอบอกกล่าวได้สารพัดท่านบอกแบบนี้เลยนะ จะช่วยให้ ขายของก็ได้จะให้จีบสาวก็ได้อย่างนี้เลยนะครับท่านบอกผมแบบนี้นะ ผมเป็นหนุ่มเนาะเป็นเป็นเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มท่านบอกว่ายังไงช่วยจีบสาวก็ได้ได้หมดแกบอกงี้นะอ่าหลวงปู่ท่านพูดแบบนี้เลยนะครับ นอกจากคุ้มครองกันภัยก็แล้วแต่เราจะอธิษฐานเรานะครับ แล้วแต่เราจะอธิษฐานเรานะครับที่ท่านบอกผมเนาะ แล้วก็การเลี้ยงบูชาถวายอะไรบ้างนะครับผมถามท่านหมดนะครับผมเป็นคนขี้สงสัยและผมก็เป็นคน ถามบ่อยนะครับถามเยอะนะครับ เอ่อต้องบอกเลยว่าหลวงปู่ท่าน เป็นพระที่เมตตามากนะครับ เพราะว่าผมถามเยอะถ้าเป็นคนอื่นอาจจะรำคาญผมนะครับเพราะว่าผมผมถามผมถามเยอะจริงๆผมถามนานนะครับคุยกับท่านนาน เรื่องถวายของกินนะครับ ของพ่อหุ่นนะครับ ท่านบอกผมว่า ใช้ข้าวปากหม้อครับ ข้าวปากหม้อเนี่ยไม่ทราบว่าทุกคนรู้จักหรือเปล่า เหมือนประมาณว่าเราเราหุงข้าวเสร็จใหม่ๆเนาะ แล้วก็ขูดเอาข้าวปากหม้อ ขูดขูดเอาข้าวข้างบนนะครับ ถ้วยนึงนะครับ แล้วก็ต้มไข่ไข่สุกอะ ฟองหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำแก้วหนึ่ง แค่นั้นพอ ท่านบอกผมแบบนี้นะ เลี้ยงแค่นี้พอ ท่านบอกนะครับ แล้วผมก็ถามต่ออีก หลวงปู่เลี้ยงทุกวันพระไม่เลี้ยงวันไหนอย่างเงี้ย ผมก็ถามท่าน ท่านบอกว่า เดือนนึงอะเลี้ยงครั้งนึงก็ได้ ท่านพูดแบบนี้นะ อ่า แต่ถ้าเลี้ยงทุกวันก็ดีประมาณนั้น คือแล้วแต่เราสะดวกครับ ท่านบอกอะ หนึ่งเดือนเลี้ยงครั้งนึงก็ได้อย่างเงี้ย อืม ท่านบอกผมอย่างนั้นนะ ข้าวไข่ต้ม น้ำเปล่าแค่นั้นครับ ที่ท่านบอกผมนะครับ ตอนที่เราเลี้ยงถวายนะครับ ก็จุดธูปเก้าดอกเทียนสองเล่มนะครับ แล้วก็ท่องคาถาบอกกล่าว คาถาของหลวงปู่ก็จะนะครับ เป็นคาถาของท่านสวดห้าจบ อ่า บอกกล่าว ถวายของแล้วก็เหมือนปลุกหุ่นนะครับ ให้มาช่วยอะไรก็บอกก่อนที่จะใช้อ่ะ แล้วก็ท่องคาถาปลุกนะครับ คาถาปลุกหุ่น แต่ถ้าเรามีจิตที่จิตที่อ่าเป็นสมาธิแล้วอ่ะ เราท่องขึ้นใจแล้ว เราจำคาถาได้ เราท่องขึ้นใจแล้ว ถ้าจิตเรา มีสมาธิเรานิ่งเนี่ย เราอธิษฐานถึงถึงหุ่นที่เราจะใช้งานเลย ไม่ต้องท่องนะครับ เขารู้นะครับ เขารู้ นี่ก็เป็นคำถามอีกหนึ่งคำถามนะครับ เกี่ยวกับ การบูชานะครับ การบูชาถวายของนะครับ คำถามบ่อยที่จะมีก็จะมีประมาณนี้นะครับ คำถามที่ผมเจอพี่ๆคำถามทักมาขอข้อมูลกันเยอะนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ หุ่น หุ่นองค์เนี้ย ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ จะเป็นรอย อันนี้ครับ เป็น อันนี้เป็นที่ เหมือนผม แต่ก่อนผมเลื่อมกรอบเงินอะแล้วหุ่นร่วงนะครับ ก็คือติดกาวแล้วร่วงอะเฮ้ย ห้อย ห้อย ห้อยไว้แล้วก็ร่วงแล้วทำให้แตก ผมเลยแกะออก แกะออกผมมาหยอดกาวนะครับ เป็นทากาวเนี่ย อันนี้เป็นกาวร้อนนะครับ ขอแนะนำเลยครับ ถ้าหุ่นของพี่ๆคนไหนหักเนี่ย แนะนำให้เป็นกาวตาช้างจะดีนะครับ เพราะว่ากาวตาช้างเนี่ย เขาจะมีความหนืดนะครับ ถ้าเป็นกาว กาวร้อนเนี่ยจะเป็นน้ำเนี่ย ผมใช้กาวร้อนนะครับ น้ำกาวก็ไหลทั่วหุ่นทั้งแขนทั้งขาเลยนะครับ อันนี้ขาหักนะครับ แล้วก็แขนหัก ผมก็ยังต่อใช้อยู่นะครับ เพราะผมต่อใช้อยู่เพราะว่าองค์เนี้ยหลวงปู่ตั้งชื่อให้หุ่นผมองค์เนี้ยนะครับ ผมก็เลยต้องเก็บไว้แบบนี้นะครับ ด้านหลังผมก็เป็นรูปหลวงปู่นะครับ อันนี้หลวงปู่ตั้งชื่อให้ผมก็เลยต้อง เก็บไว้เท่าทุกวันนะครับ หักก็ต้องต่อ ใช้นะครับ อ่าถ้าถ้าหุ่นของใครหักนะครับ จุดธูปเก้าดอก ต่อเสร็จจุดธูปเก้าดอก อธิษฐาน หาหลวงปู่นะครับ แล้วก็หาตัวหุ่น ขอโทษขอขมานะครับ แล้วก็บอกให้หุ่นอยู่กับเราต่อไปนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิม นี่ครับ นี่คือหุ่นพยนต์ของหลวงปู่นะครับ อ่าอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทักมาสอบถามเนี่ย เนี่ยหุ่นแบบเนี้ยส่วนมากที่แขนตรงๆขัง ยืนแขนตรงๆแบบนี้ครับ ที่ทักเข้ามาถามผมเนาะว่ามีหรือเปล่ามีนะครับ มี อันเนี้ยอยู่ไทยอ่ะแทบจะไม่มีนะครับ เอาไปว่าหุ่นพยนต์ของหลวงปู่แทบทุกรุ่นนะครับ อยู่ที่บ้านเราเนี่ย มีไม่เยอะหรอกครับ ส่วนมากไปต่างประเทศหมดนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาชาวต่างชาติอ่ะ บูชาไปหมดนะครับ จะเห็นในไทยไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้จะเป็นยุคเก่าๆนะครับ ยุคเก่าพวกปีจากไหนปีสามแปด สามเก้าที่ยุคอ่าเริ่มไฟฟ้านำเข้าสำนักสงฆ์นะครับ เนี่ย มีครับ มีมี หุ่นหลวงปู่มี อ่าอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ เนื้อโลหะ เนื้อโลหะเนี่ย อ่าคือคือต้องบอกก่อนว่าตามตำราของหลวงปู่เนี่ยท่านจะเป็นเนื้อดินผสมว่านมวลสารของท่านคือแบบที่เราเห็นณตอนนี้นะครับณตอนนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้เลยคือเป็น วิชาตามตำราของท่านนะครับ ส่วนที่เป็นเนื้อโลหะเนี่ย เนื้อโลหะเนี่ยจะเป็นเนื้อโลหะที่อ่าลูกศิษย์ลูกหา ขอสร้างขอทำขึ้นมานะครับ หลวงปู่ก็เมตตา ปลุกเสกให้นะครับ ก็ดีนะครับที่ ท่านยังที่ท่านท่านอธิษฐานปลุกเสกให้เนี่ยถือว่าดีนะครับ เพราะว่าผมก็เคย บูชามาใช้เหมือนกัน ที่เป็นเนื้อโลหะก็เก็บไว้เหมือนกัน แล้วก็เจอพุทธคุณเหมือนกัน เจอประสบการณ์เหมือนกันนะครับสำหรับหุ่นเป็นเนื้อโลหะเนาะ ก็ ไม่แปลกหรอกครับที่หลายๆท่านที่เคยไปดูข้อมูลไปหา ดู YouTube หุ่นพยนต์ของหลวงปู่เก่ง อย่างนู้นเก่งอย่างนี้ตามที่ตามที่ ไปหาข้อมูลกันมานะครับ แต่หุ่นท่านเก่งจริงนะครับ ผมเล่าประสบการณ์ประสบการณ์ เป็นพอน้ำจิ้มแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันนานแล้วทำคลิปเนี่ยคลิปนานแล้วจะยี่สิบนาทีแล้ว เป็นเป็นคลิปพอประสบการณ์เป็นแค่น้ำจิ้มแล้วกัน ไม่แปลกครับที่ว่าหุ่นหลวงปู่เก่ง เพราะอะไร เพราะว่า ผมไปหาหลวงปู่นะครับ ผมไปหาหลวงปู่ ใครที่เคยไปวัดนะครับ ใครที่เลือกหุ่นมาคุณจะเอากี่องค์ก็แล้วแต่ วัตถุมงคลไม่ใช่แค่หุ่น เป็นวัตถุมงคลอย่างอื่น พอเลือกเสร็จปุ๊บ หลวงปู่จะให้เอาใส่พานใส่ขัน แล้วท่านก็จะมาเจิมเบิกเนตรเป่าให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ที่ที่นี่คือพระแบบเนี้ย ส่วนมากจะหายากนะครับ ส่วนมากจะเป็นพระเก่าๆนะครับ ที่ทำแบบเนี้ย น้อยวัดแหละที่จะเจอแบบเนี้ย ได้วัตถุมงคลเสร็จ เลือกที่เราเลือกเสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะท่านจะส่งมอบให้เนี่ย ท่านจะเป่าให้อีกรอบหนึ่งเนี่ย แล้วทีเนี้ยระหว่างสมมุติอ่าเรื่องหุ่นนะครับ ท่านกำลังเจิมน้ำมัน แตะแตะตัวหุ่นอยู่ อ่า เหมือนท่านว่า เนี่ย นี่เป็นตัวหุ่นที่เราเลือกมาแล้วนะครับ หลวงปู่จะเป่าให้อีกครั้งหนึ่ง แล้วท่านก็จะเอาน้ำมันหอมของท่านน่ะ แตะแตะเจิมหุ่นให้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป่าให้นะครับ ระหว่างที่ท่านเจิมอยู่น่ะ ก้มเจิมเป่าตัวหุ่นทีละองค์ทีละองค์ให้เราอยู่นะ ในใจผมอ่ะ คิดอยู่ในใจนะ คิดอยู่ในใจว่า เฮ้ย หลวงปู่เอาน้ำมันอะไรเจิมทาให้หุ่นวะ อ่า ผมคิดอยู่ในใจนะครับ หลวงปู่เงยหน้าขึ้นมาตอบผมเลยนะครับ ว่าเป็นน้ำมันจัน เป็นน้ำมันจันธรรมดาลูก เป็นน้ำมันจันหอม ที่ปู่ปลุกเสกเอง เป็นน้ำมันจัน ท่านบอกเนี่ย โอ้โห ผมขนลุกเลยนะครับ จากที่ผมจะไปบูชาแค่องค์เดียวนะครับ จากที่จะบูชาแค่องค์เดียว สององค์อย่างเงี้ย จะไปแค่ครั้งเดียว เอาไปเอามาให้ผมไปบ่อยเลยนะครับ นี่แหละที่ว่าทำไมหุ่นท่านถึงเก่ง ก็หลวงปู่เก่งนะครับ ขนาดผมคิดอยู่ในใจหลวงปู่ตอบขึ้นมาเลย ท่านก้มเจิม เจิมวัตถุมงคลให้ผมอ่ะ เจิมหุ่น เจิมนั่น เจิมนี่อ่ะ แตะแตะแตะ แล้วท่านก็เป่าไป ผมคิดอยู่ในใจ ผมสงสัยเสร็จเนี่ย หลวงปู่เงยหน้าขึ้นมา หาผมจ้องหน้าผม แล้วก็ตอบผมเลย โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกของผมนะครับ ไม่แปลกครับ ถ้าว่าหุ่นท่านเก่งนะครับ นี่คือไม่แปลก แต่ว่าก็ต้องระวังนะครับ ว่าหลวงปู่เองอ่ะท่านบอกผมตั้งแต่ท่านยังไม่มรณภาพนะครับ ว่าวัตถุมงคลของท่านน่ะมีปลอมตั้งนานแล้วนะครับ มีปลอมตั้งนานแล้ว ท่านบอกผมว่าได้เช่ามาก่อนหน้านี้ไหม ท่านถามผมนะ เอาออกมาให้ปู่ดู ปู่เห็นปู่ตอบ ปู่เห็นปู่ตอบได้เลยว่าใช่หรือไม่ใช่ คือไม่ใช่แค่หุ่นพยนต์ เป็นวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ ถ้าเราเช่ามาตอนนั้นน่ะ ถ้าผมเอาออกมาให้หลวงปู่ดูต่อหน้าปุ๊บ หลวงปู่ตอบทันทีเลย ท่านบอกแนวว่าใช่หรือไม่ใช่ อ่า คือมันท่านรับรู้กระแสจิตพลังของท่านนะครับ ท่านตอบได้เลยว่าใช่หรือไม่ใช่ อ่า ขนาดนั้นเลยนะครับ บารมี กระแสจิตพลังของหลวงปู่นะครับสำหรับใครนะครับที่ว่าเช่าไปหลายๆอย่างว่าจะเป็นหุ่นพยนต์หรือ เครื่องรางไหนก็แล้วแต่ไม่มีประสบการณ์ผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่กล้าตอบเนาะเพราะว่า ของหลวงปู่มีปลอมมานานแล้วนะครับต้องหาที่ไปที่มาชัดเจนนะครับก็ฝากไว้นะครับอ่ะ คลิปนี้นะครับก็มันนานแล้วครับยี่สิบนาทียี่สิบสองนาทีแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่เนาะวันนี้ก็ให้ มาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ บูชายังไงหุ่นพยนต์ของหลวงปู่ดียังไงบูชายังไงนะครับเลี้ยงยังไงถวายของยังไงจุดธูปเข้าบ้านกี่ดอกก็ก็ก็ตอบทำคลิปลง ไว้หมดแล้วนะครับสำหรับประสบการณ์นะครับก็ เมื่อกี้ก็เล่าแค่น้ำจิ้มไปแค่เรื่องเดียวนะครับ เรื่องเดียวที่ผมสงสัยนะครับสำหรับเรื่องอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามหาเวลาทำคลิปลงไว้เรื่อยๆครับเกี่ยวกับประสบการณ์ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะว่ามันนานแล้ว เดี๋ยวคนดูจะเบื่อกัน <laughs> ประมาณนั้นครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ